ฮ่าทำไมวันนี้เหนื่อยจังนะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เจ้าคืออะไร มันคืออะไร แกเป็นใครเนี่ย แกมาตั้งกล้องแถวนี้ทำไม โอเค ฉันไปก็ได้ บ๊ายบาย มึงมีปัญหากับกูเหรอ ใครวะมาตั้งกล้องแถวนี้ เออ ช่างแม่งมาเหอะกูไปละ แฉะ มึง กูจะบอกอะไรมึงนะเว้ย คือ มีคนเลิก subscribe กูหนึ่งคน แล้วกูจะบอกว่า กูจะแจกสูตรสลาม นั่นแหละนะที่กูจะบอก
กูล็อกเกินไป
กูก็ล็อกเกินไปนั่นแหละนะ ก็คือว่า กูจะแจกสูตรสลามสูตรคุกกี้ คือกูไม่มีเนื้อสลามให้กูมึงดูหรอกนะ แต่ว่า กูไปได้มาจากใครก็ไม่รู้ที่ส่งสูตรให้กู เออ แล้วแบบ มันก็ดีนะนะ อืม คลิปนี้มีคำหยาบก็ต้องขอโทษนะคะ โอเค ไปแหละ โอ้เล่นละครต่อดีกว่า โอ้ย แล้วมึงมีเฮียอะไรกับกูอีกเนี่ย มึงมันจะมาตั้งกล้องเฮียอะไรกับกูอีก มึงมีปัญหาใช่ไหมไอ้กล้อง ฮะ ฮะ มึงมีปัญหามากใช่ไหม ดูดิว่ามีใครอยู่ในกล้องนี้ไหม แม่งกูจะดูดิ มีรูอยู่ตรงนี้ไหมวะ มึงเฮียอะไร เฮ้ย มึงแอบดูกูทำไม อู้ อู้ ใหญ่จังเลย อู้
อะไรใหญ่
อู้ ใหญ่จังเลย อู้ใหญ่จัง อู้ โอ้ my gosh ใหญ่มาก
อะไร
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ่อ อย่าคิดทะลึ่งกันนะคะ มันก็คือสกุชชี่ชิ้นใหญ่ค่ะ ซึ่งกินได้ไหม โอเคนะคะ เอ่อ ภาคนี้เป็นกระเอ่อ หนัง เอ่อ เป็นละครบาร์บี้ภาคเถื่อนนะคะ ก็เมื่อกี้ที่มันทะลึ่งนิดนึงนะคะ ก็คืออู้ใหญ่จัง อู้ใหญ่จัง ก็คือสกุชชี่นะคะ อย่าคิดไปไกลนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ แอนนา แล้วก็โบนัสขอลาไปก่อนค่ะ บายบายไปแหละ
บาย
บายค่ะ เออ แล้วก็บอกว่าคลิปนี้มันมีคำหยาบ เพราะว่ามันเป็นภาคเถื่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้มี อี พี สอง ก็ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย